อ่าฮะสวัสดีครับวันนี้ เฮ้ย อย่าพึ่งเซ่ กำลังอัดอยู่แป๊บนึง ตอนนี้อยู่กับ เกมนะฮะ Dead Island นี่คือช่องของ krujazzgame นะฮะ แต่วันนี้มาไม่ได้มาคนเดียวฮะ วันนี้อยู่กับทีมครับทีมเนโกะ คิลเลอร์ด็อกนะฮะ
สวัสดีครับ นี่คือ Danger Close ครับจาก Neko Killer Dog Team ครับ
โอเคครับ คุณแม็กนะคุณ
ค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงนะฮะวันนี้เพราะว่าเลือดจะพล่านเยอะไปหน่อย
ไม่ใช่เลือดนะผมว่าออกแนวจุกนะ
ค่อนข้างจะถูกนะฮะพวกนี้ต้องใช้ตีนนะฮะต้องใช้ตีนนะ
เตะไข่ ผลของการ
ต้องใช้ตีนนะ
ไม่ได้ลงแพท
ร้องอยู่นั่นแหละเอ้ย
ผลของการไม่ลงแพทนะฮะ
It's so bloody bright.
ไอ้ขี้เมาจะเอาเหล้าใช่ ไหม
Where the hell am I?
เหล้าเหรอ
I have nothing to eat.
จะเอาเหล้าเหรอ
ขณะที่เขาหาเหล้านะฮะเรายก FC โซดครับ
นาน อยู่ดีไม่ว่าดีจะเอาเหล้า นี่นะฮะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของประเทศนะฮะ
ไม่แล้วฮะเขาคงเครียดจัดนะฮะเจอซอมบี้เยอะๆ คงอยากได้เหล้ามาย้อมจิตใจอะไรนี้
ดราม่าเนี่ย ชีวิตนี้ดราม่านะฮะเจอซอมบี้ไม่พอนะฮะต้องหาขวดเหล้าไว้นะฮะ
กิ นมากๆจะเป็นมนุษย์สันดาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ทำไมฮะเป็นมนุษย์ดาวยังไงครับ
ตัวเองไหม้ขึ้นมาเองนะฮะ
แอลกอฮอล์เยอะใช่ไหมฮะ
ฮะ
ที่แล้วจิ้มขวดเหล้าแตกได้ด้วยนะฮะ
นี่เราจะทำ quest หาขวดเหล้าก่อนนะฮะ
ไม่
งั้นเราเปลี่ยนรูป quest ก่อนดีไหมครับ
เอาไปเลยครับไปเลยครับ
ไป quest ใหม่ก่อนนะฮะ
หา quest กันครับ
ไปเอาพาสปอร์ตก่อนนะฮะ
ไปเอาพาสปอร์ตก่อนโอ้ไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกลเอาวิ่งลงไปครับลงดอยไปเลยครับเฮ้ยมันเกาะเอ้าไม่ใช่
อีเจนี่โอ้
ดอยอะ
คุณแม็กนะคุณแม็ก ค่อนข้างจะออกแนวก้าวร้าวนิดนึงนะ
ก้าวราวนะ
Somebody's having a bad day.
ใช่ bad day แน่นอนใช่มัน bad day
โอ้ นี่มันมีมีดปักหลังอยู่น่ะมันคล้ายๆกับธนูปักเข่าเลยน่ะ
ฉันว่ามันไม่เหมือนนะฉันว่ามันไม่ใช่นะนายอ่ะ
แล้วมันเป็นอะไรล่ะ
มันปักออกแนวหลังคอนะเนี่ยฉันว่าเมียน้อยเขาคงแทงลงไปแน่นอนเลยนะ
แสดงว่าไอ้คนนี้ที่มันนั่งอยู่นี่คือเมียน้อยของมันใช่ไหม
อาจจะใช่ก็ได้แล้วพวกนี้
มันเบรกมากเลยอ่ะ
นี่เองนี่เขาเพิ่งเล่นท่าริมหาดเนี่ยคนนี้เนี่ยคนที่อยู่ริมหาด
คนนี้ใช่ไหมที่นอนคว่ำอยู่นี่
เอ้ยไม่ใช่คนนั้นแล้วนะ
เฮ้ยเขาแพงกิ้งอยู่เฮ้ยจะเหยียบเลยลูก
ครับ
เหยียบเอาเหยียบเหยียบเอาเอ้ยเฮ้ยหวยมึงออกอะไรอ่ะเฮ้ย
เกมนี้ออกแนวซาดิสนิดนึงฮะลุมสกรรมตีนยังไงไม่รู้ อย่าลืมเก็บเครื่องอัดเสียงครับ
แล้ว
recording ครับ
เราผู้ชายกับผู้
This is Roger Howard
หญิงนี่ใครคนเปิดประตู ฮะ
on a special assignment on the
ผู้หญิงครับต้องเป็นผู้หญิงเปิดครับ
เอาเบอร์เอา
island of Banoi.
lady first นะต้อง ใช้แรงฮะ
Lady first ครับ
Investigating
ใช้
ต้องใช้
illegal
แรงงานผู้หญิงครับ
แรงฮะ
logging and clear cutting that's not only damaging the
ก้าวมากร พม่า เอาเปิดประตูฮะ
นั่นครับโอ้สุดยอดสุดยอดยอด
ecosystem here, but costing the people of Banoi billions.
มีอะไรบุกให้ผู้หญิงบุกก่อนครับโอ้สุดยอดยอดยอด
I've been told that
เราเป็นผู้ชายก็เราต้องอยู่ข้างหลัง
could be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing
เราผู้ชายต้องอยู่ข้างหลังครับ ชีวิตจิตใจ ลูกผู้ชายครับอยู่ข้างหลังครับ
หล่อมากเลยเราเข้าอย่างนี้นี่หล่อ
to protect their
อยู่ข้าง
มากเลย
cabal.
หลังแล้วเก็บของ ครับให้ผู้หญิงเขาตี
As a precaution, I will be leaving a trail of
ไปฮะ
กระเทย
recordings wherever I go,
ฉันเป็นกระเทยอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
so that if something were to happen to me, the truth
นี่ แท็บมาแล้วใช่ ไหมครับเนี่ย
แต๊บครับแต๊บ
would still be told.
ขอดูสกอตเทปที่ แท็บไปหน่อย
I'm leaving now to meet with an informant who I believe
พอดีทำยังไงก็ไม่เนียนนะ
could rip the lid off of this investigation.
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยแถวนี้มันมีสมุดหน้าเขียวอยู่นี่
มีอะฮะ ตรงไหนอะสมุนหน้าเขียว มีเหรอ
มีป่ะ
มันผมจะจำไม่ผิดว่าไม่มีนะ มันมีบัตรนะครับมีบัตร
อ๋อมันมีขวดเหล้าครับมันมีขวดเหล้าครับมันไม่ได้มีอะไรนะ
มันมีบัตรครับที่นี่มันมี ID card ครับ เก็บไว้ยังฮะ
ลอยนะ
ทีวีครับทีวีทีวีใช้อะไรเนี่ยทีวี
เซนเซอร์ป่ะครับพี่
อ๋อครับกำลังดูเซเลอร์มูนอยู่ตอนนี้
เอาละครับ
กำลังดูเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนโดนเซ็นเซอร์
ชุดว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยอย่าไปเตะเขาสิเขานอนอยู่ในท่าที่เพิ่งทำเสร็จ
ออกแนวว่านอนอยู่ดีๆอย่าไปยุ่งเขานะ
นี่ฮะ
สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย
เห็นไหมฮะเขาลุยเดี่ยวผมไม่ต้องโชว์อะไรมากมายเลย
อะไรเนี่ย
ผมไล่เก็บตังค์อย่างเดียวให้เขาตีไปก่อน
ออกแนวเหมือนอะไรวิ่งยิวนั่นเนี่ย
เราตามแจมทีหลังฮะเราลูกผู้ชายตัวจริง
เอาไรเดอร์คิกฮะ
อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก อย่าลุกอย่าลุก
คนนึงฮะ
โอ้ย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  ทำท่าจะลุกทำท่าจะลุก
เยอะอย่าเยอะอย่ามาเยอะ
ทำท่าจะลุกเตะกิ้ง อย่าลุกอย่าลุกไม่เอา นี่ครับผลของการเล่นโลแกน
แล้วเป็นไงครับ
รู้สึกได้ว่ามีดแม่งเด้งกลับมากับปักหัวตัวเองตลอดเวลานะ
ทำไมครับ
มันมี skill บุกแมลงครับมันย้อนมา
มันมีบุกแมลงนะโอ้
อ้าว
ว้าว
โอ้ยอีนี่สาวพังนะฮะเนี่ย
ไหมฮะ
นี่ฮะดูเนี่ยดูทรงผมดูทรงผม
พังยังไง โอ้
อ๋อนี่เป็นไงล่ะ
ผมค่อนข้างตั้งนะครับ
ค่อนข้างตั้งนะเขาหลอกตัวเองฮะ
ลองดู
Well, what do we got here?
ไม่หาก็พูดซะงั้นโอ้รู้สึกแปลกแปลก อย่าลุกอย่าลุก อย่าลุกไม่เอาอย่าลุกอย่าลุก อย่าลุกอย่าลุกขอมีดคืนด้วยอย่าลุกอย่าลุก
ไหนมีเก่ง
ปัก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 
ตายยากตายเย็น
เตะเสยคาง เรากลับไป
ดีครับ
เมื่อกี้โทษทีนะฮะติดปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่า แม่งกระตุก
ตกครับกระตุก คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
คือจริงๆเครื่องของแอดมินแม็กเขาจะแบบว่า แรม 8 กิก
Those things catch wind of us again, we won't stand a chance.
แต่เครื่องของ krujazzgame นี่มันเหลือ4 กิกนะฮะ กับฮาร์ดดิสก์ที่ใช้จำนวนมาก
มาก
We need to move.
ฮาร์ดดิสก์ใช้มากไปนิด
คุณแจ๊ใช้คอมคุ้มมากนะฮะ
เอาพอดีผมใช้ทุกหยาดทุกสตางค์ฮะ
Saying?
เก็บทุกเม็ดครับฮาร์ดดิสก์นิดหน่อยใช้หมดนะฮะ เฮ้ยผมอยากจะ level up อ่ะ
ยังไม่อัพเลยครับคุณแจ๊ครับ
ยังครับผมยังกากอยู่เลย
อะไรมากๆนะ
ก็ใครให้คุณไปล่อนอย่างนั้นล่ะ คุณแม็กก็ไม่รอผมสักนิดเดียว
เดี๋ยวผมก็วิ่งไปเรื่อยๆฮะ ถึงหน้าผมก็ตันหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมเดินผ่านผมเห็นแต่ศพคุณแม็กทำทิ้งไว้เนี่ย
พอดี เรื่องนี้คุณต้องไปตรวจศพนะฮะ มือใส่นะ
เขาแอบมาซ่อมของแถวนี้นี่เองนะฮะ
พอดีเกมนี้โดไม่ได้นะฮะ ใครชอบโดก็คือมันโดทุกที่แหละฮะของในเกมนี้
ก็ซ่อมมั่งซ่อมมั่ง ซ่อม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  โอ้โหรวยมาจากไหนครับเนี่ย นี่เราก็มาใส่ นี่ เอาไว้ปาเล่นนะครับ เนื่องจากว่าเราเล่นโล แกนต้องปา
Well, what do we got here?
อาจจะรู้สึกว่าเกมเริ่มกระตุกอีกแล้วนะครับ กระตุกอีกแล้วโว้ย ดูท่าว่าน่าจะอัดไม่ไหวนะอย่างนี้ สงสัยมีโอกาสต้องหาตังค์เพิ่มแรมซะแล้วนะผมเนี่ย คุณแม็กอยู่ในช่วงปั่นของนะฮะช่วงนี้จะเงียบหน่อย
เกมนี้ได้ตังค์มาไม่ต้องทำอะไรมากนะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะฮะ
อัพเกรดอย่างเดียวเลยฮะ แล้ว
กับซ่อมครับเพราะว่า
ถ้าผมไม่อัพได้ไหม
นะผมทิ้งมีดไว้เพียบเลยฮะ
ไหนครับ
ไปเช็คดูครับไปเช็คดูครับ ที่เหลือคุณซ่อมเองนะฮะ
โอ้ยนี่มันตลาดสดสนามเป้า
บอกมีเติม
แล้วผมจะเอายังไงวะเนี่ย
เลือกเอาครับเลือกเอาครับ
คืองั้นผมขอทิ้งของก่อนแล้วกัน เพราะว่าของผมมันก็เยอะเหมือนกัน คือถ้าได้มีดนี่ตัวโลแกนของผมนี่มันจะดีมากเลยนะไอ้เหี้ยโลแกนเนี่ยหน้าตามันแบ็คแฮมมากๆ
เบคแฮมนะพี่เบคนะฮะ
คือ
เตะก็ฟรีคิกนะฮะ
โลแกนนี่เขาได้มีดเนี่ยเขาเคลี้ยงแบบ สาแก่ใจฮะ
มันจะเป็นยังไงฮะ
คือแรกๆอาจจะเห็นไม่ชัดนะ แรกๆ skill มันอาจจะยังน้อยเห็นไม่ชัด เวลาใครได้ทดลองเล่นแล้วลองเคลี้ยงมีด โดยโลแกนดูจะรู้นะถึงประสบการณ์ความมัน
จะเป็นยังไงครับ
โอ้มันจะได้อารมณ์มากยิ่งตอนหมดไฟฟ้านะฮะ ช็อตใต้ตีนเพื่อนนี่อุ้มสะใจเหลือเกินฮะ
โอ้ผมเคยโดนมาแล้วนะมันเป็นอะไรที่แย่มากนะแต่ว่าพอดี
<laughs>
save เก่ามันหายนะผมก็ไม่อยากเจอแจ๊สตอนนั้นเลยฮะเพราะว่า เขาทำผมตายเพราะมีดไฟฟ้าของเขานะฮะ ทุเรศมากครับ
โอ้อย่าพูดงั้นเซ่ ปัทโทนี่ Energy Drink
คือฆ่าซอมบี้ไม่พอนะต้องฆ่าผมด้วยนะ
ปัทโท
คนนึงถึงจะสาแก่ใจ
ก็มันแค่กระเด็นไปโดนตีนคุณเอง
ตายแรงมากไม่รู้ว่ามีดหรือว่ามีตายนะ
ผมได้ยินเสียงอะไรวะครับ
มีคนวะมีคนวะมีคนวะนะฮะพอดีไม่ได้ไปดูโอ้โหลากองเซียวนะฮะเลยวากนะ
อ๋อ อ๋อวะอองเสี่ยว
วากโอ้สองคน แฟนคลับเยอะจริงๆนะครับพี่เบคขอลายเซ็นพี่เบคผมของ่ายๆไม่ต้องวากนะโอ้ยมีอะไรยะสักนิดนึง
โอ้เล่นสกุปามีสะเปลืองเลย
อยากได้ลายเซ็นพี่เบค
อ๋อไม่บอก แล้วไปขอทำไมกับเจ๊จีนเอ๊ะ
แต่เจ๊จีนก็ไม่ได้อยากได้แล้วพอดีเป็นการพี่เบคอยู่
เห็นแม็กเล่นตัวเห็นแอดมินแม็กเล่นตัวผู้หญิงอย่างนี้นะแอดมินแม็กหื่นนะ
อ๋อไม่เกี่ยวฮะ
อ๋อเหรอ ไม่เกี่ยวเหรอ
คือเล่นตัวนี้นี่ต้องการเพราะว่า skill โหดเท่านั้นเลยฮะเพราะว่าตัวนี้เป็น
อ๋อ
จอมยุทธที่ทำการโบยบินที่แบบ
นี่ครับเขาเป็น ผู้หญิงอดอยากนะฮะขโมยของตาม
อย่าง
ที่รกร้างกินนะฮะ
คืออะไรมันกินได้ผมก็โดฮะผมไม่ได้สนใจอะไรฮะโดของกิน
อ๋อโดฮะ บ้านผมไม่ค่อยโดผมเรียกแซงฮะ
ไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอ
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 นะไม่เอาไม่เอา
ไม่พอใจ
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ไม่
อย่าอย่าอย่า เนื่องจากว่าผมปิดเอฟเฟกต์ไว้นะฮะฉะนั้นผมไม่เห็นแรงระเบิดเมื่อกี้ เราไม่ได้รับ quest มาครับ
เอาเดี๋ยว
ครับ
วิ่งเสียเที่ยวละ
ก็คุณจีนะฮะวิ่งไปไหนไม่รู้นะฮะ
เยินนะเยิน
อย่างน้อยเราต้องทำ quest ฆ่ายักษ์นี่ให้เห็นซะก่อนนะเดี๋ยววันนี้เราได้จบเทปกัน
โอเค รู้สึกจะทะเลทลายอย่างแรงเลยนะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ไปฆ่าไอ้ยักษ์นี่สักทีเราจะไม่ได้จบเทปนะฮะ ไอ้ที่เราเห็นเป็นรูปแบงค์แบงค์ในตามตัวของศัตรูพวกนี้นะฮะจริงๆมันไม่ใช่แบงค์นะฮะ
มันเป็นอะไรครับ
มันเป็นลอตเตอรี่นะฮะ
มันซื้อเบอร์อะไรกันครับ
ไอ้พวกเคียนี่มันซื้อลอตเตอรี่ไว้ฮะ ที่เราเก็บไปนี่คือลอตเตอรี่มันใช้ได้ฮะ มันเอาไปพับนกกระเรียนได้ครับ
ทับลูกกระเรียนนี่เป็นกิจกรรมต่อไม่ใช่เหรอ
ก็เหรอฮะ เอ๊ยอย่าหาเรื่องติดคุกกันเลยดีกว่าฮะ
โอเคโอเคเดี๋ยวดราม่านะฮะ โอ้ยวิ่งกันหอบ แดกแล้วเนี่ยเฮ้ยเป็นหมาหอบแดกแล้ว
Can't hurt to look.
ไม่เหนื่อยมั้งไงเนี่ย
เหนื่อยดีฮะ
เหนื่อยก็อยู่ดิวะ
ไอ้เกรียน เครื่องผมเริ่มเด่นชัดเริ่มกระตุกนะฮะ
It's time we get the hell out of here.
จะรอด ไหมกับการฆ่าไอ้ยักษ์
Okay, you ready to go out there again?
นี่ คือลุงซีนามอยนะ ฮะ
I need you to take the beat.
ซีนามอยครับ
หลักบนหน้านะฮะด้วยความที่ว่าไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ
แทงแม่งเลย แทงแม่งเลย
วางจัดนะฮะอารมณ์ซีนามอย
แทงแม่งเลย มันไส้ขี้หน้าเขานะฮะซีนามอย
ยอดหน้าเลย
เอ๊อีเจนี่เอาส้นสูงมาถีบผมนี่
ไปครับไปครับ
คือผมสงสัยเกมนี้อย่างนะอีเจเนี่ยมันใส่ส้นสูงมันวิ่งบนหาดทรายได้ยังไงวะครับ
มันน่าจะล้มไปนานแล้ว
ใครช่วยบอกผมหน่อย
ผมมีเรื่องสงสัยอย่างฮะเรื่องเวลาโลแกนกระโดดฮะ
นะฮะ ทำไมฮะ
มันน่าเกลียดมากเลยกระโดดสองขายองๆฮะมันเหมือนคนนั่งยองครับ เหมือนคนนั่งยองกลางอากาศนะฮะต้องไปสังเกตเองทีหลังนะฮะเป็นภาพอะไรที่ทุเรศมากนะฮะ
เอาครับรีบไปจบเทปกันดีกว่าเดี๋ยวไม่จบเทปนี้
โอเคโอเคครับ
เพราะเครื่องผมน่าจะไม่รอดหลังจากนี้
โหวิ่งอย่างเร็วเลยฮะ quarterback นะฮะวิ่งเร็วมากฮะ
ถึงห้องก็หอบแดกพอดีครับ
นี่จะวิ่งแข่งกันใช่ไหมฮะ
โอ้คงไม่ไหวอะฮะ
free running นะครับ โอ้โหมีคนขอลายเซ็นอีกแล้ว
นะ
โอ้ my god
Somebody's having a bad day.
มีวาเกอร์จากไหนครับ
กดว่ากัน นั่น12 นาฬิกาครับวิ่งมาแล้วครับ Rider Kick Rider Kick
เพื่อ เนื่องจากว่าเราเป็นผู้ชายนะฮะฉะนั้นเราจะให้ผู้หญิงลุยก่อนนะฮะ เราเป็น backup อยู่ข้างหลังครับเราเป็น
ไอ้นี่ยืนเหม่อ
backup อยู่ข้างหลัง
นี่เขายืนเหม่ออยู่แล้วเธอไปปามีดใส่เขาทำไม
อ้าว
คนเนี้ยเขายืนเหม่ออยู่
เอาเลยครับ ผมขอโทษผมขอโทษ
<laughs> ผมไม่รู้เรื่องเขายังไม่ได้ตีผมเลย
ผมขอโทษผมขอโทษที่มีดผมไปปักตรงจี้เขาพอดีนะฮะ
<laughs>
คือเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะคือผมก็ไม่ใช่คนอุบาทลามกอะไรขนาดนั้นนะ
แล้วทำยังไงดีฮะคือ
ผมออกแนวเฮนไตนิดหน่อยก็แค่แบบ
มัน
แล้วก็นะ เอาเราเป็นยาจกนิดนึงครับกิน ของตามข้างทางอ๋อหรือว่าผมอัพไปไหนกันเนี่ย เดี๋ยวขออัพเลเวลหน่อย
เอาเลยครับ
เอาอะไรมาดีฮะ Fury ดีกว่าเนาะ
เอาเลย
ฮะเอา Fury มาอันหนึ่งแล้วกัน
เผื่อจะเป็นจอมยุทธนะฮะ
เพื่อความอยู่รอดของวงการนะ
ครับ
เพื่อแบบว่าเราจำเป็นต้องใช้ในขณะที่ศัตรูจำนวน
Something good in here?
ค่อนข้างจะมากนะฮะ Fury ค่อนข้างจะมีประโยชน์
เอาครับ เดินเข้าไปนะฮะ
เราจะเจอกับ
จะเห็นว่าญาติอยู่เพียบเลยอ่ะ โลแกน <laughs> อุ้ยถังแก๊สโดนหัว
เอ้า กูไป เพื่อนจะป่าถังแก๊สทำไมไปเลาะโดนซอมบี้ ลำบากตรงนี้ครับเราต้องมาไล่เก็บมีดทีหลัง
อ้าว ตายใจหรือยัง
อ๋อ โดนไฟลุกตีน
เอาไฟลวกติดเอา เฮ้ยนี่เป็นพรีเซนเตอร์ ไอ้ร้านพวกปิ้งย่างเหรอเนี่ย
อ๋อไม่ใช่แล้ว
เอา
เชือดเชือดครับเชือดเชือด
แทงเข้าไปแทงเข้าไปนะ
นะฮะเปิดประตูแล้วนะฮะ มาแล้วครับไอ้ยักษ์ขอตัดขอตัดไม่ดูไม่ดูก็ไม่ดู
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
มาแล้วครับพี่ยักษ์
รำคาญ เย้
โอ้โหกระเด็นนะครับคุณแม็ก
โอ
ใจเย็น้นิดนึงครับโอ้โดน
หน้า มืดเลยหน้ามืด
ปลาโดนกระจุมันพอดี ผมปามีดโดนพี่กระจูเขาพอดีฮะ
ห่างกันปลามั่ง
โอ้ยกระเด็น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 
เอ้ยรีบเอามีดก่อน
ผมไม่มีฟิลลี่นะฮะ
แทงตูดมันแทงตูดมัน
กระเด็นระวังกระเด็นนะฮะผมกำลังปามีด support ไปเรื่อยๆ อย่าแหว่งอย่าแกว่งเล่นอย่าแกว่งเล่น อย่าแกว่งเล่นบอกอย่าแกว่งเล่น เรียบร้อยฮะ ดูเป็นทีมดีไหมฮะดูเป็นทีมดีนะฮะ เอาจริงๆหน่อยเถอะ
ไม่จริงฮะ
รับไปเถอะนะ
โอเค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 
โอ้ยกระตุกนิดนึงครับ
เอานะฮะเข้าที่มืดทำไงฮะเปิดไฟฮะรอเก้ฮะ มันจะได้วิ่งมาหาสวัสดีพี่น้องอย่าเพิ่งวักใจเย็นๆเย้
ตรงนี้เราจะไม่เห็นว่าเขาเปิดไฟฉายนะแต่จริ
เบเบ้
งคุณแม็กเขาเปิดไฟฉายนะโดยปกติของเขาคือการล่อตะเข้นะฮะ ผมเห็นวาร์เกอร์ชาวพังวิ่งตามไปเมื่อกี้
เทียบเลยเทียบเลยสองคนนี้
นี่ครับแบ็คแฮมเตะเองฮะนั่นครับลอตเตอรี่เบอร์30นะฮะ
เห็นแล้วนะลอตเตอรี่นะล้วนๆเลย
ส่วนมากเป็นลอตเตอรี่นะฮะมันจะมีเบอร์กำกับอยู่นะ
มาแก่ใจหรือยัง เอาสมุดเล่มเขียวอยู่ตรงนี้อย่าลืมมาเก็บนะฮะ
ตรงไหนครับอ๋อตรงนี้
ครับ
ผมอยากรู้จริงๆเลยครับว่าเกมนี้เรารื้อคอมแล้วเราได้แบตเตอรี่นี่คืออะไร
อ๋อคือมันคงคุยจริงๆอ่ะแต่มันคุยไวมากเลยถึงได้เนี่ย
มันแกะเอาถ่านเมนบอร์ดออกมาไวมากเลยนะ
แบบซีมอสใช่ไหมฮะ
<laughs> ผมไม่เข้าใจว่าเอา CMOS ไปทำอะไรนะ เราจะคุยกันภาษาคอมพิวเตอร์มากไปหรือเปล่าเดี๋ยวคนจะงง
น่าจะไม่รู้เรื่องนะ ดูเข้าดูออกนะแบตไฟฉายจะหมดแล้วนะฮะ
คือไอเกม Dead Island นี่เป็นอะไรที่บ้าอย่างคือ ใคร ใครใครเล่นแล้วจะเจอนะคือมันมีบั๊กประหลาดประหลาด
ตกบันไดตายก็มี
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้
เราเคยแบบลงเฉยๆเนี่ยตกบันไดตายเฉยช่างง่ายเลย
บางคนตกใจตกบันไดตายก็มีนะครับ
ครับ เราเป็นคนดีฮะเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ชายครับ เราจะปามีดอยู่ข้างหลัง แล้วมีดเราก็หายหมดครับ
มีไปไหนครับ
ผมว่าน่าจะอยู่ที่คุณนะแม็ก
จริงครับ เฮ้ยผมไม่เคยโดของคุณ
โอ้นี่ใครปามีดปักตูดเธอเชียวเนี่ย ช่างน่าสงสารเป็นยิ่งนะ
จริงเหรอ ปาถูกมาก
คุณแม็กครับคุณแม็กครับ คุณแม็กครับคุณแม็กมายืนตรงนี้นะฮะ
ไงฮะ
ผมอยากให้คุณแม็กโชว์เหมือนกับ คลิปของชาวบ้านชาวช่องแล้วนะ
เราทำอะไรกันครับ
โอ้กระตุกครับกระตุกกระตุกแป๊บนึงกระตุกกระตุก
อ๋อ ทำอะไรเอ่ย
นะครับลองดูฮะ เมื่อกี้กระตุกนะฮะเอาลองหยุดมาใหม่เอาคุณแม็กครับมาฟัดโลด้าตรงนี้หน่อยฮะ
ทำอะไรครับ โอเคครับ ปัดโลด้านี่ นะครับ
เนื่องจากว่า Dead Island เราไม่มี skill ฟัดโลด้านะฮะ เอาว่าคุณแม็กจะโชว์ฟัดโลด้า
เอาหนึ่งสองปัดโลด้า
เรียบร้อย
Yeah baby
ผมไม่เอาอาวุธฟันศพนะฮะมันเปลืองของ
Well, what do we got here?
ตายแล้ว
ในที่สุดเราก็ทำการวิทยุติดต่อไอซีนาหมอยนะฮะ
เป็นดีนามอยนะฮะจากหน้าเลยนะ
ว่า เราทำการยึด ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะซึ่ง ผมไม่เข้าใจว่าเขาอยู่กันเยอะแยะมาช่วยเรานะ ให้เราไม่กี่คนมาให้เราสองคนมาทำการยึดสถานที่หนึ่ง
แล้ว
แล้วเขาก็นั่งรถกระบะกันมาฮะ
อันนี้นี่เขาเข้ามาทำการชุมนุมกันหรือเปล่าฮะ
อ๋อเขาเป็นรถเสื้อแดงกับสีแดงเลยใช่ไหมฮะ
ไม่แน่นะ
โอ้อย่าครับดราม่าอีกแล้วฮะ
นี่คือสถานที่ชุมนุมต่อไปนะ
ไลท์การ์ดนะเอาฮะสำหรับเทปนี้ก็คง เอาแค่ quest นี้นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเทปหน้าเอาไว้ว่ากันใหม่กับทีมของเรานะฮะ
Nice job, mates.
ขอทวนชื่อทีมกันอีกครั้งฮะ
Safe now, thanks to you.
เนโก Killer Dog with my friend ครับ
โอ้โห
โอ้โหเยอะจริงๆฮะ
ชื่อนี้ไม่รู้ได้มายังไงนะ
โคตรยาวเลย
มันยาวมากจริงๆผมคนคิดเองผมยังแบบ ไอ้เหี้ยคิดมาได้ยังไงวะเนี่ย
ยืนเก๊ๆกังๆเป็นไรอะเบ๊ก
อ๋อเบคกำลังกระตุกอีกแล้วครับกระตุกครับเบคไม่ได้เก้กังอะไรครับเบคกระตุกครับโอเคฮะจบเท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันเทปหน้าฮะสวัสดีครับ